สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ วันนี้นะครับอีเวนต์กลางวันเยอะพอสมควรนะ นะครับที่ผมส่งอันนี้ไปนะผมแคปมาจาก Forex Factory นะครับ นะครับถ้าเราดูคร่าวๆนะ นะครับเพิ่งสะท้อนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มีดอลลาร์ออสเตรเลียดอลแล้วก็ไชนีสหยวน นะครับภาคบ่ายมีหลายค่านิดนึง นะครับก็โดยส่วนตัวคาดว่าถ้าตัวเลข ฝั่งยูโรฝั่งอังกฤษเนี่ยนะครับเขาตัวเลขเยอะๆนะมันอาจจะทำให้ราคา นะครับ XAU อาจจะออกข้างๆไป นะครับเพราะว่า ตัว โดยเฉพาะของยูโรเนี่ยนะครับ บ่ายสี่โมงมันจะมีประกาศตัวเลขสำคัญ นะครับถ้าใครเทรดคู่ที่มีตัว อี ยู อาร์ ด้วยนะดูดูค่านี้ไว้นิดหนึ่งนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะ impact นะครับ เนื่องจากว่าพอมันมีหลายค่าเนี่ยนะครับแล้วก็มันมาจากยูโรด้วยเนี่ยนะครับคือถ้าเราดูตัวดัชนีความแข็งค่าค่าเงินดอลลาร์เนาะ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับ ตัวหลักเนี่ยมันคำนวณมาจาก อี ยู อาร์ นะครับหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า อี ยู อาร์ มีเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญนะครับมันจะ มันจะเอฟเฟกเข้าไปใน ดี เอ็กซ์ วาย นะซึ่งเราไว้ดูความแข็งค่าค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐเนี่ย นะครับซึ่งถ้าดอลลาร์สหรัฐมันมีการเคลื่อนไหวมีนัยสำคัญเนี่ย นะครับถ้าเรามาเทียบดูเราเทรด XAU เทียบกับ USD เนี่ยนะ นะถ้าดอลลาร์มันเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญเช่นขึ้นหรือลงเนี่ย มันก็จะเอฟเฟกกับ XAU ด้วย นะครับแต่ลักษณะของตัวเลขเยอะแบบนี้มันก็ดีก็คือว่า ถ้าทำให้ราคามันเป็นออกข้างๆหรือ sideway เนี่ยเราอาจจะได้ปรับพอร์ตก่อนนะครับก่อนที่เขาจะไปเลือกทางในตอนภาคค่ำนะ ภาคค่ำตั้งแต่ทุ่มสามสิบไปนะมีตัวเลขประกาศ อยู่หลายค่านะครับแต่ว่า จะมีอยู่สองค่าที่มีนัยสำคัญนะ ตัว Core พี ซี อี นะครับแล้วก็ Unemployment Claim นะครับก็คือค่าบนเนี่ย ตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์นะคาดการณ์ที่ ศูนย์จุดสอง อ่าตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์จะเป็นบวกกับ USD นะครับแต่ถ้ากรณีที่มัน ค่ามัน มันต่ำกว่าคาดนะมันก็จะเป็นลบนะวิธีการมองก็ประมาณนี้ นะครับแต่สำหรับค่าล่างเนี่ย unemployed claim เนี่ยนะครับมันเป็นประกาศตัวเลขว่างงานนะตัวเลขที่ว่างงานน้อยกว่าคาดการณ์เนี่ยมันจะดีกับ currency นะก็คือ USD นะครับแต่ถ้าตัวเลขมันสูงกว่าคาด ก็คือมันว่างงานมากว่างงานมากก็จะไม่ดีกับดอลลาร์นะครับหมายว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนึกออกไหมครับ นะและหลังจากนั้นก็จะมีตอน สองทุ่มสี่สิบห้านะครับก็มีชิคาโก พี เอ็ม ไอ นะครับถามว่าในสำคัญอันบนกับล่างเนี่ยอันไหน impact กว่า ก็อันบนนะแต่ว่าไอ้ค่าล่างเนี่ยเราก็ต้องดูนะเพราะว่า มันมาคนละช่วงเวลาแม้ว่า Impact มันไม่รุนแรง นะครับ ทีนี้ ระหว่างก่อนที่ข่าวมันออกเนี่ยนะครับ เราก็ ควรดูเทคนิคเอาไปก่อนนะครับ คือจริงๆ ถ้าเราดูตามตัวเลขพวกนี้เนี่ย ก็ควรดูตอนตัวเลขเฉลยนะ เพราะบางทีการคาดการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยแม่นยำนะครับ ตัวเลขเฉลยเนี่ยชัดเจนนะ เห็นเหมือนกันทุกคน นะครับ อย่างเมื่อคืนเนี่ย ถ้าใครดู เมื่อคืนเนี่ยนะ ผมอัปเดตภาพเมื่อคืนให้ฟังนิดนึงดีกว่านะ เมื่อคืนเรามีข่าวอยู่ประมาณสักสามช่วงนะครับ ช่วงแรกก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ ทุ่มสิบห้า นะครับ ผมที่ผมอัปเดตไปตอนนี้นะ ก็คือผมจะบอกว่า สิบเก้านาฬิกามันมีข่าวแดงนะ สิบเก้าหนึ่งห้า พอตัวเลขมันออกมานะครับ ดูตัวเลขนะ นะครับ ตอนทุ่มสิบห้านะครับ currency USD นะ impact รุนแรงนะ นะครับ ตัวเลขเป็น non farm employment change นะครับ อันนี้นะครับมันคือการจ้างงานนอกภาคเกษตร นะครับ ซึ่งพอ ตัวเลขออกมาเนี่ยนะการจ้างงานเนี่ยเราต้องดูตัวเลขที่มันสูงกว่าคาด นะครับ ถ้าสูงกว่าคาดมันจะดีกับ USD นะครับ แต่อย่างเมื่อคืนเนี่ยคาดการณ์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ตำแหน่งเนี่ย ตัวเลขจริงออก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ มันต่ำกว่าคาดเนี่ย ต่ำกว่าคาดเนี่ยมันจะบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับ พอไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นว่า เราเทรด XAU เทียบกับ USD ใช่ไหม นะครับ ตอนช่วงนี้แหละ เราเห็นว่าทองคำมันพุ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า USD มัน มันอ่อนค่า นะครับ มันก็เลยสนับสนุนให้ตัวทองคำมันวิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ตอนทุ่มสิบห้านะ หลังจากนั้นอีกสิบห้านาทีเนี่ย มันจะมีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ค่า แต่ค่าบนใน Impact ที่สุดนะครับ เวลาเราดูระดับความสำคัญเนี่ยนะครับ เราก็จะดูค่าที่มันสีเข้มที่สุด แล้วก็รองลงมาไหม แล้วก็รองลงมา ปรากฏว่า หลังจากนั้นตัวเลขมัน ตอน ทุ่มสามสิบเนี่ย ตัวเลขนะครับ ค่าที่หนึ่ง Prelim จี ดี พี นะครับ ตัวเลขต่ำกว่าคาดนะเป็นลบ นะครับ ตัวถัดมา อันนี้เพิ่ม Prelim จี ดี พี Price Index คิว โอ คิว นะ Q Quarter และ Quarter เนี่ยนะครับ มันก็ต่ำกว่าคาดเหมือนกันก็เป็นลบอีกนะครับ ตัวถัดมามี Good Trade นะครับ เป็น ซื้อสินค้านะครับ อันนี้ก็ต่ำกว่าคาดก็เป็นลบหมดนะครับ มีอยู่ค่าสุดท้ายเนี่ยที่มันเป็นบวกอยู่หน่อยนึง นะครับ เพราะว่าค่านี้ค่อยมองเป็น ตัวเลขที่น้อยกว่าจะดีนะครับ ถ้าเราดูโดยรวมเนี่ยทุ่มสามสิบทุ่มสามสิบเนี่ยนะครับ ตัวเลขสี่ค่ามันเป็นลบอยู่สาม เป็นบวกอยู่หนึ่งเนี่ยนะครับ คือถ้าแบบนี้เราให้น้ำหนักเป็นอะไรครับ เป็นทองคำขึ้นต่อไง นะครับ เพราะว่า เราเทรดอะไรครับ XAU เทียบกับ USD นะครับ เวลาเราดูแปรค่าเนี่ย เราก็จะดูจาก USD ใช่ไหม อ่าถ้า USD มันลบสามค่าเนี่ย XAU มันน่าจะขึ้นนึกนึกออกไหมฮะ ทีนี้อ่าถ้าดู นะครับ เมื่อคืนมันก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนที่ อ่าที่ผมอัปเดตไปนะ ตัวเลข สิบเก้า หนึ่งห้า ต่ำกว่าคาด XAU มองได้ขึ้นต่อนะครับ อ่า สิบเก้า สามสิบ ตัวเลขต่ำกว่าคาดโดยส่วนใหญ่นะครับ XAU มองขึ้นต่อนะครับ ข่าวถัดไปอยู่ช่วง ยี่สิบเอ็ด สามสิบ นะครับ คือผมคิดว่ามันจะขึ้นมาทางนี้ไงนี่ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่แปด หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะตัวเลขพวกนี้มันมีเนี่ยในสำคัญนะ นะครับ ก็คาดว่ามันจะขึ้นมาแตะๆแหละแต่ว่า ในขึ้นมันก็มีย่อเหมือนกันนึกไหมครับ เวลามันขึ้นขึ้นอยู่ พอไปถึงแนวแนวต้านเนี่ยมันอาจจะมีย่อ ฉะนั้นตรงนี้แหละ สี่สิบแปดนี่แหละ ห้าสิบ เนี่ยมันมีในสำคัญอยู่ เราต้องไปดูตรงนี้ว่า แรงขับเคลื่อนมันเยอะพอไหมนะครับ คือถ้าเราดูโมเมนตัมเนี่ยมันขึ้นแบบนี้ มันขึ้นมาก่อนนะจากว่าภาคกลางวันเนี่ยเขาย่อลงมานะครับ แล้วก็ สิบเก้า สามศูนย์ก็ขึ้นมาช็อตแรก แล้วก็ขึ้นอีกช็อตหนึ่ง นะแล้วก็พอ ไปถึงแนวต้านก็จะพัก นะครับ เนี่ยวงจรก็ประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้ไอ้ข่าวทีละช่วงเนี่ยมันก็มันก็มีผล นะแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เราต้องใช้ทักษะในการมองนะ นะครับ บางทีอาจจะมีผิดมีถูกแต่ว่าโดยส่วนใหญ่มันใช้ได้ไง นะครับ ทีนี้มาหลังจากนั้น ข่าวตอน ถัดมาเนี่ยนะครับสิบ มันประมาณสามทุ่มใช่ไหมมันจะกินเวลาห่างกันพอสมควร ปรากฏว่าตัวเลขมันออกมา เป็นบวกกับ USD USD เล็กน้อยนะ นะครับ มันก็เป็นไปได้ว่าเวลามันขึ้นไปถึงแนวต้านเนี่ยมันก็อาจจะมีย่อ นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นย่อก็จะขึ้นไปใหม่นะ นะครับ ค่าตอนสามทุ่มมันเป็นอะไรครับ มันเป็นบวกกับ USD นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเลขของถ้าดู Impact นะ มันเป็นสกุล USD นะครับผมเขียนลูกศรขึ้นนะ นะครับ แล้วก็ มันเป็นตัวเลขของ pending home sale เป็นบ้านที่รอขายนะ นะครับ ตัวเลขคาดการณ์ติดลบ แต่ว่าตัวเลขจริงมันสูงกว่านะครับ ก็คือมีบ้านพร้อมขายเยอะนะครับ อันเนี้ยมันเป็นบวกกับ USD นะ แต่ Impact มันไม่ค่อยรุนแรงเท่ากับข้างบนนะครับ มันอาจจะ อาจจะทำให้ตัวทองคำย่อได้สั้น ๆนะครับ ภาพเมื่อคืนก็ประมาณนี้ ทีนี้ คุณ ประยงศักดิ์ถามว่า sell ได้หรือยังนะครับ สังเกตว่ามันห่างกันหนึ่งนาทีนะ ที่ผมอัปเดตไปเนี่ย คือถ้าเราจะ sell จริงเราต้องควร sell ที่แนวต้านนะ นะครับ ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เป็นบวกกับ XAU นะครับ อ่าขออภัย ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ หรือ สามทุ่มเนี่ย นะครับ เป็นบวกกับ USD XAU มีโอกาสเด้งไม่ผ่าน หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ แนวที่พอจะย่อให้ปิดไม้ sell นะครับ หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสองแปด นะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าดู pattern ของเมื่อคืนเนี่ย มันลงไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ถ้าดูตามรูปเมื่อคืนเนี่ย มันไปติดอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ ถ้าเราดู XAU นะเนี่ย นะคุณคุณนกถามว่า แนวย่อยังเป็นหนึ่งเก้าสามสองใช่ไหม จะได้รวบปิดนะครับคือถ้าดูประเมินตอนสี่ทุ่มเนี่ย มันไม่น่าถึงแล้ว เพราะว่าดูแล้วเนี่ย pattern ตรงนี้มันได้อาจจะได้แถวประมาณ นะครับมันติดอยู่ประมาณสี่เก้าใช่ไหมครับ แล้วมันมีทิ้งขาแรกมาเด้งทิ้งลงมาเนี่ยมันอาจจะได้แถวประมาณนี้ครับสี่สิบสอง สี่สิบสองกับสี่สิบแถวเนี้ย แล้วก็อาจจะมีเด้งนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูภาพตรงนี้ขึ้นมานะครับทีนี้ถามว่าไอ้กลางวันนี้มันน่าจะไปไหนเดี๋ยวผมให้ดูบน เอ็ม ที ไฟว์ นะนะครับอันนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นกราฟของ Dollar Index นะครับ Dollar Index เมื่อคืนมันโดนขายลึกลงมาเห็นไหม นะครับตอนขายลึกลงมาเนี่ยสิบเก้า หนึ่งห้า สิบเก้า สามศูนย์ นะครับแล้วก็มีเด้งนิดนึง นะมีเด้งตอนหลังสี่ทุ่มไปแล้วนะแล้วก็ย่อใหม่เนี่ย นะครับคือถ้าเราดูความสัมพันธ์นะอันนี้เป็น ดี เอ็กซ์ วาย นะ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับตอนที่ดอลลาร์โดนขายลงมาเนี่ยเราเห็นว่า ถ้าเป็น XAU XAU มันจากย่อลงมามันก็จะเด้งกลับแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วก็ตอนที่ ดอลลาร์ index มันเด้งทางนี้นะ XAU เป็นย่อแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ตอนเช้านี่เนี่ย ดอลลาร์มันลงใช่ไหม XAU กลับไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้มันอยู่แบบนี้ นะครับถ้าใครดูสามารถดูดอลลาร์ index ประกอบกับการเทรด XAU ได้จะดีนะครับเราไว้ดูความสัมพันธ์ไว้ confirm เช็คกันนะว่า แนวโน้มมันยังไปตามทิศทางที่เราว่าหรือเปล่า นะครับ ทีนี้เราดู XAU ตอนนี้นะครับผมอธิบายยาวนิดนึงนะเพราะว่าอยากให้เข้าใจว่า จริงๆเวลาเราเทรดเนี่ยมันมันก็มีทั้งขึ้นทั้งลงนึกออกไหมครับ นะทีนี้ถ้าเรา มองแนวโน้มมันออกเนี่ยเราก็หาจังหวะเข้าที่เราได้เปรียบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้ดู time frame ใหญ่นิดนึงนะอันนี้เป็นกราฟของ XAU บน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ time frame daily นะครับถ้าดู daily เนี่ยเราพิจารณาจากรอบที่ใกล้สุดก็คือตั้งแต่ low เป็น low ตรงนี้ครับหนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับสังเกตว่า ถ้าเรามองตรงนี้ออกเราเห็นว่าเขามีการยก high ยก low ขึ้นมาทิศทางนี้ทำเหมือนสามขานะนะครับจุดแรกก็คือ low high แล้วก็ low นะครับแล้วก็ high นะเนี่ยมันไปยก high ยก low ขึ้นมานะครับทีนี้ เราดูนิดนึงว่าไอ้ที่ขึ้นมาแล้วเนี่ย สัดส่วนมันมันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เราก็จะใช้ Fibo Retrace นะวัด high วัด low ไว้ Fibo Retrace ก็คืออันนี้นะนี่อันนี้ นะครับสังเกตว่ามันติดอยู่เมื่อคืนเนี่ยประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดี นะครับเมื่อคืนบอกว่าน่าจะติดอยู่ประมาณสัก สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ เนี่ยมันก็ติดแล้วมันย่อมารอบหนึ่ง นะครับฉะนั้นเวลา เราเห็นว่าเขามาจ่อจ่อเนี่ยสำคัญพวกนี้นะ อ่าถ้าไม่มีแล้วเราก็ควรรอก่อนนะเว้นแต่ว่าเราเทรดสั้นจริง นี่ไหมครับ เพราะว่ามันลงมาแนวต้านเนี่ยเราก็ต้องมองก่อนว่ามันจะขึ้นหรือจะลงแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยพอมาติดแนวสำคัญพวกนี้มันอาจจะทำอะไรบางอย่าง นะครับ ถ้าอย่างเมื่อคืนเขาไปติดแล้วก็ย่อลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือภาพใหญ่กว่านะ นะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นการเคลื่อนที่ที่มันเป็นลักษณะของการขึ้นสามขาแบบนี้ ขึ้น ย่อแล้วขึ้นแบบนี้ เราลองวัดเป้าหมายดูว่าไอ้ที่ขึ้นไปแล้วมันขึ้นมาเท่าไหร่นะเราก็จะวัดเทียบคร่าวๆประมาณนี้ หา low หา high เจอนะเนี่ยเราจะวัดแบบนี้ นะครับ คือถ้าในกรณีเดี๋ยวเขาผ่าน high เดิมมานะครับ ประมาณ หนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ยนะครับ แนวที่พอจะขึ้นต่อได้อยู่ตรงนี้ นะครับห้าสิบสอง ห้าสิบหก นะครับ หรือ หกสิบ บวกนะครับ ไปทาง หกสิบห้า นะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าดูทางซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นแนวต้านก้อนใหญ่ๆเหมือนกันนะ นะครับ มันอาจจะไม่ผ่านรอบแรกนะครับ แล้วอาจจะมีย่อมาทีหนึ่ง นะครับ ถ้าย่อมารอบหน้า นะครับ ไม่ลงมาซ้อนหัว หนึ่งเก้าสองสาม เนี่ย มันก็น่าจะขึ้นต่อ แต่ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นอะไรครับ time frame daily นะ หนึ่งแท่งก็คือ มันตัวแทนหนึ่งวันนะครับ ฉะนั้น เราก็ควรดู time frame เล็กด้วย นะครับ ถ้าในกรณีผ่าน สี่สิบเก้า ก็ลุ้นไปทาง ห้าสิบสอง ห้าสิบหก หกสิบ นะครับ มันอาจจะขึ้นไปตอนภาคค่ำก็ได้นะครับ ให้มันมีแรงขับเคลื่อนมากพอ นะครับ ทีนี้ ถ้าตอนนี้เราต้องดูตรงไหน เราก็ต้องไปดูใน time frame เล็กๆของแท่งวันนี้ตรงนี้นะ นะครับ ถ้าเราดูหนึ่ง ชั่วหนึ่งวันอยู่อาจจะต้องย่อไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันดับแรกเอาพวก Fibo นี่ออกก่อนนะ แล้วก็ เราก็จะเปลี่ยน time frame นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน time frame เราอาจต้อง mark ตำแหน่ง high หรือ low ไว้ก่อนนะครับ ผม mark low นี้ไว้นะ แล้วก็เปลี่ยนไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ซูมให้มันเห็น นะให้เราเห็น low ที่เราพิจารณาเมื่อกี้นะครับ คือถ้าดูตาม pattern เนี่ยนะ ในรอบที่มันใกล้สุด เราเห็นว่าเขาทำ high ตรงนี้ไว้ นะครับ เรากำหนดจุดเริ่มต้นเราก็เป็น high ศูนย์อ่า low ศูนย์ไว้ ด้านล่างเราพิจารณา low นะ low ศูนย์ นะครับ ด้านบนพิจารณา high นะครับ หา high ให้เจอนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเขาทิ้ง low สองมานะครับ low มันยกอยู่นะ เห็นไหม นะครับ แล้วก็ new high พอ new high มันทำ high ใหม่นะครับ แล้วเรียกไป high สาม นะครับ เราอยากรู้ว่า high สามมันถึงเป้าหรือยังนะครับ เราก็จะต้องวัดจากตัวนี้ ใช้ Fibo expand นะ อันนี้นะ นะครับ Fibo expand นะครับ ต้องคลิกสามจุดนะครับ จุดแรกก็คือ low จุดถัดมาก็คือ high นะครับ เรา ลากจุดตรงนี้มาวางที่ low สองนะครับ วิธีการวัดบน เอ็ม ที ไฟว์ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ถามว่าที่ขึ้นมาแล้วเมื่อคืนมันไปติดแนวสำคัญได้ไหม นะครับ แต่ว่าถ้าดูตาม pattern เนี่ย ถ้าตราบใดที่ยังยืนเหนือหัวนี้ได้อยู่ นะมันจะมีโอกาสที่จะไต่ๆมาทางนี้นะครับ เนี่ยห้าศูนย์ ห้าสองนะครับห้าสิบห้า หกศูนย์อยู่ นะครับด้านล่างอาจจะตีตัว trend line ไว้ นะครับไล่กำชันอยู่ ถ้าเขายังไม่หลุดเส้น trend line เนี่ยเขาน่าจะปรับขึ้นไปต่อได้ แต่เราพบบ่อยมากว่าบางทีไปจ่อจอ จ่อจอมันจะขึ้นแต่สุดท้ายไม่ขึ้นนะครับออกข้างไปซะก่อนแล้วก็ขึ้นใหม่ ฉะนั้นนะครับคือถ้าเราดูตรงนี้ออกเห็นไหม อ่าอันนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงเหมือนกันถ้าเรานับแท่งเนี่ยหลายชั่วโมงเลยนะเขาเป็น sideway down ไหมตรงนี้เหมือนกันนะถ้าไม่ข้ามอ่ะก็อาจจะย่อมาทางนี้ นะครับคือถ้าเรา มองขึ้นน่ะเขาเวลาเราจะเทรดหน้า buy เนี่ย ก็ควรให้เขาพักลงมาก่อนนะจะได้เปรียบนิดหนึ่งเราจะถือทนได้มากกว่านะครับ อ่าคล้ายๆแบบตรงนี้นะ ตรงนี้เขาทำ high ไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ย่อลงมาไหม อาจจะเป็น A B C ใช่ไหมครับขา C ยาว ฝั่งนี้ ขา C มันสั้น A B C นะครับเราต้องตามดูว่ามันย่อลึกไม่ลึก นะครับถ้าตรงนี้ ถามว่ามันจะขึ้นต่อได้ไหมมันอยู่ตรงนี้ ภาพใหญ่กว่าเราต้องมองโฟกัสตัวเลขห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบห้าแล้วก็หกสิบแต่ว่าในภาพรองเนี่ยต้องไปดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปดูในภาพที่เล็กกว่านี้นะ ภาพเล็กกว่านี้เราต้องดูเมื่อกี้เราบอกว่าหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ นะเมื่อกี้เราบอกว่าเราเริ่มมาแต่ day นะพอ day เสร็จเราย่อมาดูหนึ่งชั่วโมง นะครับพอย่อหนึ่งชั่วโมงเสร็จเราย่อมาดูสิบห้านาที นะครับอันนี้แล้วแต่ถ้าเราเทรด time frame ใหญ่เราอาจจะไม่ต้องย่อดูขนาดนี้ก็ได้แต่ถ้าเราเทรด time frame เล็กเนี่ยนะ อ่าเราต้องดูครับสิบห้านาทีนะ พอเป็นสิบห้านาทีถามว่าไอ้นี่มันจะข้ามไม่ข้ามอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ อ่า คาดว่ามันจะข้ามไม่ข้ามในเช้านี้เนี่ยผมจะวัดอะไรดูนิดหนึ่งนะครับ มันมีการยก high ยก low ให้เราเห็นนะเราก็วัดย่อก่อนใช้ Fibo นี่ครับ retrace นะอันนี้อันนี้ นะครับสังเกตว่ามันลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ new high นะครับ high ก่อนหน้าอยู่ประมาณสี่สิบห้า นะครับย่อมาแถวสี่สิบสามมันเป็นกรอบแคบแบบไหน มันก็ new high ไปพอ new high เสร็จเราก็จะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันขึ้นมาแล้วเท่าไหร่ นะครับมันมีสัดส่วนช่วยดูนะ อ่ะใช้นี้เหมือนเดิมครับ Fibonacci expansion นะครับคลิก low ก่อนนะคลิก high แล้วก็ลากมาวางที่นี่นะครับเราเลือกสามจุดนะครับ เราอันดับแรกเรามองทางซ้ายมือเรา mark หัวของเมื่อคืนไว้ก่อนนะครับ คือถ้ามันจะขึ้นต่อ น่าจะได้แถวห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบจุดห้า นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยสัดส่วนถัดมามันมีโอกาสมา test ตรงนี้ นะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นไปแบบนี้ ถ้ามันขึ้นไปเสร็จแต่ว่าศูนย์เนี่ยมันอาจจะมีย่อนะ อ่าสำหรับคนที่ไม่มีนะเนี่ยรอเขาย่ออีกรอบน่าจะดีกว่า นะครับพอเราเขาย่อลงมา ไม่หลุดหนึ่งเก้าสี่ห้าเนี่ยเราเราก็ค่อยถือต่อไปทางนี้ อ่าดูออกไหม เดี๋ยวผมเขียนให้พวกเราดูดีกว่านะ อันนี้ time frame สิบห้านาทีนะ เดี๋ยวผมจะเขียน นะครับ เดี๋ยวเขียนให้ดูประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้ซ้ายมือ พอมันเบรกเส้นลายไปใช่ไหม มันก็วิ่งกลับมา พอวิ่งกลับมาเนี่ย ที่เขายก high ยก low มานะครับ มันจะพอขึ้นไปทางนี้ได้ นะครับ ถ้าเขาผ่าน high เดิมมานะครับ มันน่าจะขึ้นได้แถว สี่สิบเก้า ห้าสิบจุดห้า ห้าสิบเอ็ด แล้วกันนะ แล้วก็อาจจะมีย่อ นะครับ เวลาย่อ เราก็จะวัดย่อจากโซน สองโซนนี้นะครับ ผมคิดว่าอาจจะไปแต่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ถ้ามันย่อบางทีนึง ก็อาจจะย่อได้แถวแถว ตัวเลขบัญชีเดี๋ยวผมเขียนได้เลยแล้วกันนะ อาจจะย่อได้แถวประมาณ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด หรือ สี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าย่อลงมา ไม่มาซ้อนหัวที่เขาขึ้นไปเนี่ย มันจะขึ้นต่อนะ จะย่อเพื่อขึ้นต่อ นะครับ เราก็ค่อยไป ที พี ห้าสิบห้า หกสิบ บวก นะครับ แนวโน้มหลักคาดว่าจะขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าแนวโน้มรองเนี่ยมันอาจจะมีย่อ ฉะนั้นเราก็ต้องรับ buy ข้างล่างเนาะ นะครับ ถ้าลงมาตรงนี้ buy สี่เจ็ด นะ แล้วก็ stop loss ที่ไหนครับ แล้ว stop loss เนี่ย low ก่อนหน้าเรายอมนะ นะครับ อันนี้แล้วแต่นะ แล้วความเสี่ยงได้ บางคนบอกว่า เราทนได้มากกว่านั้น เราก็จะ เลื่อนไปก็ได้ แต่ว่าพอยิ่งเลื่อนนะความเสี่ยงมันก็จะ ก็จะเพิ่มขึ้นนะ อันนี้คือทุกคนต้องรู้ความเสี่ยงตัวเองนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สี่สอง เรายอมเนาะเนี่ย แล้วก็ ที พี ทางนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟโบที่ไม่จำเป็นออกนะ นะครับ X A U Time Frame สิบห้า นาที นะครับ บางทีถ้าเราเทรดสั้นจริงก็ต้องดู ห้า นาทีครับ อันนี้ ที พี นะ นะครับบางทีคือผมที่อัปเดตเป็นคลิปเนี่ยนะครับคือจะได้ดูย้อนหลังได้นะ นะครับแต่ว่าเวลาเวลาเราเทรดจริงๆมัน มันจะ real time กว่านี้ใช่ไหมพอ real time กว่านี้มัน เราเน้นไอ้ที่เราอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะแต่ว่าเวลาเวลาเรา อยากกลับมาดูว่าเราสื่อสารกันยังไงเนี่ยให้กลับมาดูที่คลิปนะครับดูซ้ำๆเนี่ยมันจะเข้าใจภาพนะครับคืออันนี้มันเป็นมุมมองที่ผมเทรดอยู่นะครับทีนี้ บางทีมันมันอยู่ที่จริตด้วยนะบางคนถ้าไม่ชอบก็อาจจะดูเท่าที่จำเป็นนะครับ แต่ว่าบางทีในมุมมองผมนะก็คือว่า ที่ผมคิดไปเนี่ยอะไรไปเนี่ย ถ้าพวกเราจะกลับมาดูทีว่าผมคิดยังไงเนี่ยก็ดูตามนี้นะมันมันเป็นกรณีศึกษานะครับ นะครับอ่ะถ้างั้นอัปเดตเพิ่มนะ XAU นะครับ นะครับถ้าถ้าย่อนะถ้ากลางวัน ย่อไม่ต่ำกว่า หนึ่งเก้าสี่ห้านะครับ พอจะบายได้นะครับ ใกล้ๆ หนึ่งเก้าสี่ห้าไว้ นะครับ stop loss เนี่ย คือ ถ้ามันหลุดต่ำกว่าโลก่อนหน้านะหนึ่งเก้าสี่สองหรือ กลมๆสี่สิบเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ เราผิดทางนะครับพอผิดทางเนี่ย เพื่อ เขาเรียกจำกัดความเสียหายเนี่ยเราอาจต้องมี stop loss ก่อนนะครับทีนี้ ที พี ถามว่าถ้ามันเราถูกทางเนี่ย ที พี มันไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะพอขึ้นไปได้ทางหนึ่งเก้าห้าสอง ห้าสิบห้านะ หกสิบแล้วก็หกสิบห้าบวกนะครับถือดู ข่าวภาคค่ำนะ สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ อีกช่วงหนึ่ง ยี่สิบ สี่ห้า นะครับนะ ถ้ามุมมองเปลี่ยน อัปเดตภายหลังนะ อ่ะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับไอเดีย XAU ภาคกลางวันสวัสดีครับ